เห็นหน้าแฟนเก่ายังบ่เท่าปานใดเดนอ
ขอบคุณหลาย ๆ เด้อ
อีหลีบ่นอที่เขาลืออายถูกเมียป่า เป็นโสดรอบสองน้องได้ฟังคำคนเขาซา บอกกล้าไปหาย่านเขาว่าน้องเป็นโตการจะบะหงจะบะเข่งจะบะโฮ ป๋าละไปพี่
ป๋าตาโดนเหรอเด้
ฮะ
ป๋าเหรอเด้
โอ้ตอนนี้เอาไม้อีกแล้วจี
ไม่เล่น
บ่เล่นบ่
บอก
ป๋าขออนุญาตบาทคำเด้อป้าป๋า
อะไร
มาขายของตัว
เอา
เป็นแม่ค้าเด้อมื้อนี้
แม่ข้าอีหลีจี
ขออนุญาตเอื้อนพี่เอื้อนน้องก่อนเด้
เอาเอิญพี่น้อง
อ พี่น้องด้านในด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังบ่ว่าจะเป็นพะลุง
เดี๋ยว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 
ไม่หยังล่ะ
ขายของต้องได้กำไรเด้
เอา แต่ทุนก็สิได้บ่หันแหม
จักแล้ว
มาเด้อพี่น้องด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังพอลุงแม่ป้าพอเอาแม่อาแม่ป้าพอลุงน้องลุงลูกหลานของกินกะหลายของใส่กะมีเพราะว่ากะลีเป็นผู้ขาย <laughs> เคยเห็นแต่ก๋วยเตี๋ยวน้ำอยุธยาเขาเจ้าขายริมน้ำ มื้อนี้ก็มาขายริมน้ำนี่แหละพี่น้องผ่านไปผ่านมาผู้ใดสนอกสนใจซื้อได้เด้อของกินกะหลายของใส่กะมีเอาเล่เข้ามาเล่เข้ามา เปิดร้านเหรอเต้ามื้อนี้
สงสารแต่แม่ปลาบู อาศัยอยู่ในฝั่งคงคา นางเอื้อยเป็นลูกกำพร้า ถึงเวลา มาหลอน ลาม วันนี้เอื้อยก็ไม่ร่อนรำให้กับแม่อีกแล้ว เอื้อยมาให้อาหารแม่ เอื้อยคิดถึงแม่คิดถึงแม่ปลาบู แม่จ๋า ปิ๊บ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 แม่จ๋า แม่ของเอื้อย แม่ของเอื้อยอยู่ไหน แม่ปลาบู
ขายเลยบ่เนาะ
แม่มาเร็วแม่ ปิ๊บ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 วันนี้เอื้อยมาให้อาหารแม่แล้วนะ วันนี้เอื้อยได้ไข่ดาวมาด้วยค่ะแม่ แม่จ๋าแม่ปลาบูอยู่ไหนเอื้อยมีไก่ด้วยนะแม่
ได้ขายบ่เนาะ
ทำไมแม่ไม่มาแม่จ๋า แม่มากินข้าวกับเอื้อยเร็ว มันก็หอมกินข้าวกับไข่ดาวแม่ อร่อย แม่
พี่น้องมาเด้อด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวา
ปลาบูอยู่ไหน
มาเด้อปิ้งปลาบูค่ะ
แม่จ๋า
เอียบเกียมาบักอย่างดีโอ้ยไม่พ่อแหมแหมนี่พี่น้องกินได้พอดีครับเลย ปิ้งปลาบูเด้อปิ้งปลาบู
แม่ปลาบู แม่จ๋า
ไม่หยัง
นี่
แม่พ่อมึงติ กูคือบ่ทันได้เคยมีลูกจักเทื่อ
นี่แม่ปลาบู่ของหนู
อีหยังเกาะ
แม่ปลาบู่
แม่ปลาบู่ แม่เธอ
แม่โดนปิ้งแล้ว
คนจังได๋สิมีแม่เป็นปลาเด้อนี่ มึงเป็นลูกปลาติ
อันนี้หนูเอาได้ไหมคะ
เอาจังได๋ ไม้ละ 25 บาท
หนูขอเซ็นค่ะ
ขอเซ็นยังไง เอาอีผากนี่แม่
เซ็นค่ะ
เซ็นบ่ได้
ทำไมคะ
แม่บ่มักเซ็น
ทำไมไม่ชอบเซ็นคะ
คันอันไหนมีคำว่าเซ็นนี่แม่บ่มัก
อาทิเช่น
หุ่นเซ็น
ไม่
ช่าง
ถ้าอย่างนั้นหนูขอได้ไหมคะ
อ๋อ บ่เซ็นแต่ว่าสิขอ อ้าย เดี๋ยวท่านนี่ผีบ้าอีหรอกกูก็ได้
แม่ปลาบู่ จะได้เขา ทำไมเขาปิ้งแม่แบบนี้ แม่ปลาบู่
อ้าย อีนี่บ้าคักเติบอยู่ เว้ากับปลาบัดนี้ หัวก็เคยเห็น อาจจะบ่ได้โทรเอิ้นศรีธัญญาให้ซะเตีย
<laughs> นางเอื้อย ฉันบอกมันไปทำงานบ้านตั้งแต่เช้า
แม่ร้อนไหม
ฉันยังไม่เห็นหัวมันเลยวันนี้
แม่หยังอ่ะ
แม่ปลาบู่จ๋า
ผู้ใดอ่ะ
นางเอื้อย มึงทำอะไร มึงทำอะไร
เอื้อยมาให้อาหารแม่
อ้าว ข้าวไม่มีจะแดกอยู่แล้ว มึงจะมาให้อาหารแม่ มึงเอาอะไรให้แม่กิน
เอื้อยได้ไข่ดาวค่ะ
ว้าว อีขี้ทุกข์ ทุกข์ขนาด ขนาดไข่ยังได้ดาว
ไข่ดาว
เออ นั่นแหละ
ไม่หยัง
แล้วอะไรอีก อันนั้นอะไรอีก อันนั้นอะไรอีก
ผู้ใดล่ะ
ไก่ KFC
ไก่ KFC โธ่ เขาสวนกวางวิเชียรบุรี ทำไมมึงไม่แดก มึงยกระดับ มึงยกระดับ มึงกิน KFC อีสันดาน โย่
มาใส่ความรุนแรงสิ มาเด้อ กับข้าวแนวกินมีเบิดทุกอันทุกแนว <laughs> เปิดร้าน
อีปอบนี่ใครนี่โธ่
ไม่
ทุกข์ยากปากหมอง เอาเพื่อนมาเล่นที่บ้าน
น้าคณิตถีไม่ใช่ค่ะ
มึงอย่ามาเถียงกู
แม่หยังอะ
มันเป็นใครอีนี่ ออกไปจากบ้านกู
น้าคณิต
มึงอย่ามาเถียงกู มึงออกไปจากบ้านกู ออกไปเดี๋ยวนี้ ออกไป
น้าคณิต
กูเป็นแม่ค้า กูมาขายของ มึงเป็นไผ มึงเป็นไผ บ่รู้ลาพาเปียก บ่ฮู้จักหน้าจักหลัง บ่ถามหน้าบ่ถามหลังแท้ บ่ถามหน้าบ่ถามหลังแท้
มันแม่นหมู่มันติ
สูผิดกัน กูมาขายของถ้าพ่อกู กูมาขายของแต่พ่อกู สูยากหยัง สูยากหยัง สูอยู่ในบท สูสิตีกัน สูกะตีกัน ไอ้ จะมายากกับกู กูมาขายของ
ขอโทษค่ะ
เออ อีสัตว์
ไม่ได้เกี่ยวกับข่อยบ่
บ่เกี่ยว กูบ่เกี่ยวศูนย์ไปเรียนน้ำกันพุ่นน่ะ
แม่ แม่จะมีชีวิตอยู่ต่อไหมคะ
เย้ย
ค่ะ ค่ะนะคณิถี
งานบ้านมึงทำยัง มึงถูบ้านถูซองยัง
ถูเรียบร้อยค่ะ
น้ำล่ะมึงตักใส่ตุ่มยัง
ตุ่มไหนคะ มีหลายตุ่มเลย
อีปอบ ไม่ใช่ตุ่มบักหอยคัน ตุ่มที่แปลว่าโอ่งนี่
อ๋อ เอื้อยตักน้ำใส่ตุ่มเรียบร้อยแล้วค่ะ
เออ กูจะได้อาบน้ำ เออ แล้วซักผ้ามึงซักยัง กางเกงในกู 8 มิลเลียดย้อยชัวโซมึงซักยัง
เอื้อยยังไม่ได้ซักเลยค่ะ
ทำไมมึงไม่ซัก
โอ้ย
เอื้อยไม่มีแฟบ
โอ้ อีบ้านนอก
ละ แฟบแม่ก็มีขายอยู่ดิ
นี่ แฟบเขาก็มีขาย ทำไมมึงไม่ซื้อ
ถุงละ 40 บาท
เอื้อยไม่มีเงิน
ไม่มีเงิน โอ้ย ขี้ทุบ เท่าไหร่
40 บาท
40 บาท
เออ
เอามา
เฮ็ดหยัง
เซ็น
เอาอีนี่เว้าบ่เข้าใจ มึงบ่ได้ฟังสิว่าหั่น
ทำไม
ก็ยังว่ากูบ่มักเซ็น
กูเซ็นก่อน
เอา
งั้นกูขอ เอา ซัก
ยังซักไม่ได้ค่ะแม่
โอ้ย
เกิดอะไรขึ้นอีก ทำไมมึงไม่ซัก
เอื้อยไม่มีกะมัง
กะมังเยอะแยะมึงเอาไปไหน
ก็แม่คณิตถีน่ะเอากะมังมาตีเอื้อยจนแตกหมดแล้ว
ไม่มีกะละมัง
ละ ละ ซักใส่คุก็ได้เด้ แม่ให้ยืมแม่บ่ขายดอกอันนี้ ซักใส่คุเอาไปให้มัน
น้าคณิตถีจะเอาคุมาตีเอื้อยอีกแล้วคะ
กูไม่ได้ตีมึง
ฮะ
เอา ซัก มึงเป็นอะไร
ซัก
โอ้ย ซักผ้านี่แม่
โอ้ ซักผ้า เอื้อยไม่มีกระจิตกระใจจะซักผ้าเลยค่ะ
ทำไมหรอ
เอื้อยคิดถึงแม่ แม่ของเอื้อยโดนปิ้ง
ฮะ แม่มึงโดนปิ้ง
ค่ะ
ไหนแม่มึงเอามาดูหน่อยสิ
อย่าทำแม่ของ
แม่มึงเกิดเป็นปลาบู่เหรอ กูจะแดกเอง
อย่ากินแม่ของเอื้อย
ละ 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 แม่ย่างบ่ทันสุกเด้อหั่นน่ะ
โอ้ย กูเลยจะเป็นปอบ
นะ
แม่ แม่ปลาบู่
แม่มึงหมุนอายะแล้ว
แม่จ๋า
ป้ากลัวอีนี่เป็นหลายเติบอยู่แล้ว
เป็นยัง
เว้ากับปลาบู่นี่แม่
แม่หางขาดแล้ว
เบิ่งเอากันเด้อสู ให้กูเอิ้นโรงพยาบาลให้บ่เนี่ย
มึงอย่างโง่
โง่ทำไมคะ
แม่มึงตายไปหลายชาติแล้ว ตอนนี้แม่มึงเกิดเป็นมะเขือ
โอ้
ฮะ แม่ไปเกิดใหม่แล้ว
เออ
เป็นมะเขือ
ใช่
แม่เป็นมะเขือต้นไหน แม่คณิษฐา แม่เป็นมะเขืออยู่ต้นไหนแม่ แม่คณิษฐา
พี่น้องมาเด้อ ด้านหน้า ด้านใน ด้านซ้าย ด้านขวา ทางนี้ขายฮอดซุปบักเขีย <laughs> ซุปบักเขียคืนอย่างดี
ฮะ
เด็ดขวนเรียบร้อย ล้างน้ำสะอาด ทุบอย่างดี ใส่ฮอดปลาแดกพร้อม
เลิศจังเลย
ฮะ แม่คณิษฐาโดนซุป แม่กลายเป็นซุปมะเขือ
ฮะ เดี๋ยว บางหันเว้ากับปลาบู ตอนนี้เริ่มเว้ากับซุปบักเขียแล้ว
แม่จ๋า แม่คงจะแสบจะคันน่าดู เขาเอาแม่ไปตำใส่ครก คิดถึงแม่จังเลย
เป็นหลายอยู่
มีหอดบักพริกอยู่ในตาแม่ แม่จ๋า แม่คิดถึง
เดี๋ยว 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 จานละ 20 บาท
เซ็นได้ไหม เซ็นอีกได้ไหม
เซ็นอีกเหรอติ ตาย กูมาเป็นแต่บ่ได้กำไรเถอะเนาะ
แม่มึงเหรอ มานี่กูจัดการเอง กูจะแดกแม่มึง
อย่ากินแม่หนู แม่
อร่อยมากเลย
เดี๋ยว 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 อีคเนถี
ทำไม
เอา บางกินอยู่ในรีสอร์ท มึงก็ว่า เอ้า กับข้าวไร้แบมธนวัฒน์คือบ่แซ่บ มึงคือกินหลาย
ก็มันไม่แซ่บ อยากเล่นมันเล่นตลก
เอา บัดออกไล่กินอีหลีเตี๋ยมึงหัน โอ้ย
กูกินแม่มึงแล้ว กูแดกแม่มึงแล้ว
แม่หนู ทำไมกินแม่หนู ทำไมน้าคณิตถีใจร้ายใจดำจังเลย
กูทำได้ทุกอย่าง กูแค้น
ปาด
ขอโทษ
มันโกรธ มันแค้น
แม่เป็นปลาเขาก็ยังเผา เป็นซุปมะเขือแม่ก็โดนกินอีก
มึงอย่าปึก มึงอย่าปึก
อะไรอีก
มันเกิดไปห้าชาติแล้ว
ฮะ
ตอนนี้มันไปเกิดเป็นต้นโพ
แม่ไปเกิดเป็นต้นโพอีก
ใช่
อ้าว ทำไมแม่ถึงเกิดดุปันหน่อไม้แต่เต่าจังเลย
เกิดดูมันเห็นหัวหญ้าเลย
พูดอะไรทำไมมีเอฟเฟกต์เยอะจัง
น้ำประดับชีวิตเริ่มไหลออกมาแล้ว
แม่เกิดเป็นต้นโพ ต้นโพอยู่ที่ไหนคะน้า
ต้นโพ ไม่รู้ กูไม่บอก
ต้นโพอยู่ไหนบอกหน่อยค่ะ
ลา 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 ยาแม่ก็มีขายเดี๋ยวนี้ อีเขียวใบโพธิ์
วัด
ซองละ 15 บาท
ฮะ แม่หนูไปอยู่ในซองแล้วเหรอ
ยาอีเขียวใบโพ
เอาใบโพธิ์ทำไมเป็นคุ้น
ๆ คุ้นแนวใด
มาเหมือนตอนเล่นผสมสิบจังเลย
เอาวะ 15 บาท
ทำไมน้าคณิตถีใจร้ายจังเลย ทำไมฆ่าแม่ของหนู ทำไมฆ่าแม่ของหนู น้าคณิตถีเป็นคนใจร้าย ฆ่าแม่ของหนูได้ลงคออย่างนี้ได้ยังไง
กูไม่ได้ฆ่า มันมีคนเป็นฆาตกร มันมีคนฆ่าแม่มึง
ถ้าน้าคณิตถีไม่ได้ฆ่าแม่หนู แล้วใครจะฆ่าแม่หนูล่ะ
มึงดูปากกู
ใครฆ่า
ใครฆ่า อ๋อ กูพอจะรู้แล้ว มึงเหรอเป็นคนฆ่า
ไผเดี๋ยวนี้
มึงเหรอเป็นคนฆ่า
ผู้ใดฆ่า
มึงฆ่าแม่มันเหรอ
ข่อยว่า
ฆ่าเหรอ
ข่อยว่าได้ฆ่า
แล้วใครเป็นคนฆ่า
อ้าว
เอาอีนี่บ่ทันข่าวสารบ้านเมืองเนาะ
ทำไม
เขาออกข่าวสู่ซ่อง
ทำไมเหรอ
คนฆ่านั่นก็ฮู้แล้ว
ใครเป็นคนฆ่า
ลุงพล คนละกรณีเลย